นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันนี้ปรารภเหตุของการทำบุญวันนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่งก็คือ ลูกหลานของท่านพลตำรวจเอก พิเศษวสิทธิ์เดชกุญชรนะคะได้ระลึกถึงคุณพ่อแล้วก็ได้มาร่วมกันทำบุญ ปรารภเหตุที่สองก็คือเราถึงหัวเลี้ยวหัวต่อของการที่จะบรรพชาสามเณรีครั้งที่สามสิบสองวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่กำลังจะถึงนะคะวันนี้เป็นวันที่สองเป็นวันที่ บรรดาผู้ขอบวช เข้าที่พักและบรรดา ลูกทิศ ลูกทิศโพธิอาสา ได้ เริ่มได้เริ่มเข้ามา ช่วยกันทำงานตั้งแต่เมื่อสองวันก่อนนะคะก็เป็นการปรารภเหตุสองเรื่องก็เลย นึกว่าเรื่องที่ควรจะ เล่าให้ลูกฟังเพื่อให้ลูกได้เกิดโมทนาบุญก็คือเรื่องราวของมฆมานพ มฆมานพเนี่ยเป็นคนนี่เป็นเรื่องราวที่เล่ากันมาตั้งแต่สมัย โบราณนะคะ เขาเป็นคนที่ มี มีความเป็นอะไรมีความสามารถในการ เป็นแม่เหล็ก <laughs> แล้วยังต้องเรียกก็เป็นแม่เหล็กชักจูงเพื่อนฝูงผู้คนให้มาร่วมทำบุญด้วยกัน ในกลุ่มเขาเนี่ยมีอยู่สามสิบสามคน เดี๋ยวจะมาถึงเหตุสามสิบสามนะในกลุ่มเขาเนี่ยมีสามสิบสามคนไม่ว่ามัคคมานพคิดจะไปทำบุญที่ไหนเพื่อนฝูงก็จะห้อมล้อมไปด้วยกัน หลวงแม่อยากจะแจแจงตัวเลขแต่ว่ายังไม่ยืนยันคิดว่าเป็นเพื่อน สามสิบคน และเป็นภรรยาสามคน เป็นสามสิบสาม ไม่ไม่แน่ใจนะคะพูดไปเองอะพูดไปอย่างนั้นแหละ เวลาไปไหนเนี่ยเขาจะไปทำบุญเคลียร์พื้นที่เหมือนกับที่เราทำเลยเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดทำอะไร ขัดถูเช็ดล้างปัดกวาดถ้าจะไปทำสวนเนี่ยเขาก็เห็นว่าพื้นที่เนี้ยควรจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะก็ไปทำสวน แผ้วถางปลูกต้นไม้ปลูก ต้นไม้ดอกไม้ให้เป็นที่ร่มรื่นสำหรับสาธารณชนพองานเสร็จสรรพแล้วเป็นสวน ที่น่ารื่นรมแล้วเขาก็ถวายเป็นส่วนกลางให้บรรดาชาวบ้านให้บรรดาชุมชนในแถบนั้นเนี่ยได้เข้ามาใช้พื้นที่นั้นทำอย่างนี้ค่ะเรื่อยไปเลยจากชุมชนนั้นไปชุมชนนี้เป็นที่เลื่องลือว่าครั้งไหนก็ตามที่กลุ่มของมฆมานพเข้ามาทำงานเนี่ยก็จะได้พื้นที่ทำบุญ เป็นพื้นที่ที่ให้กับชุมชนที่ดีมากๆเลย พอ มฆมานพเนี่ยมีภรรยา มีภรรยาสี่คนภรรยาคนโตชื่อสุธรรมาภรรยาคนที่สองชื่อสุจิตราภรรยาคนที่สามชื่อสุนันทาและภรรยาคนที่สี่ภรรยาคนเล็กน่ารักกว่าเพื่อน เป็นที่เนื่องจากเป็นภรรยาคนเล็กกันนะประมาณว่าสามีก็จะเอ็นดูเป็นพิเศษพิเศษชื่อสุชาดา สุชาดา แขกจะเรียกสุชาตานะออกเสียงต่อเต่าคนไทยออกเสียงเป็นสุชาดา เวลาที่ทำบุญเวลาที่มฆมานพทำบุญอะไรนะภรรยาคนที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยก็ร่วมทำบุญด้วยสุธรรมาซึ่งเป็นภรรยาคนโตเนี่ยนะคะจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยสร้างศาลาเนาะสร้างศาลาสุธรรมาสร้างศาลาที่จะเป็นศาลาธรรมให้ใครแต่ใครได้มาฟังธรรมเนี่ยนะคะสุธรรมาเนี่ยเขาเป็นคนลงทุนหน้าจั่วเลยหน้าจั่วหน้าจั่วศาลาเลยนะคะใช้ไม้อย่างดี ขึ้นชื่อเลยติดชื่อเลยว่าศาลาสุธรรมาบรรดาภรรยาคนอื่นก็ขอมีส่วนร่วมหน้าต่างประตูอะไรนะคะทุกคนมีส่วนร่วมแต่สุชาดาเนี่ยเมียคนเล็กเนี่ยก็จะประมาณว่าพี่ทำอะไรหนูก็ขออาศัยเกาะใบบุญพี่ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าไม่ทำคนเล็กนี่ไม่ทำ พอเสร็จสรรพแล้วมฆมานพตายไปจากโลกนี้นะคะก็ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ก็เหลียวซ้ายแลขวาเหลียวซ้ายแลขวาขึ้นมากันทุกคนเลยบรรดาเพื่อนๆที่ทำบุญด้วยกันในกลุ่มสามสิบสามนะคะก็ขึ้นมา ได้ขึ้นมาบนสวรรค์หมดทุกคนเหลียวมองบรรดาอดีตภรรยาทั้งสุธรรมาทั้งสุจิตราทั้งสุนันทาขึ้นมาหมดอ้าวและสุสุชาดาหายไปไหน สุชาดาไม่มา ทีนี้มฆมานพได้อยู่ในฐานะที่เป็นพระอินทร์เนาะ ก็ สอดส่องทิพเนตรดูเหตุไกลก็แจ้งใจในนางว่าไปเกิดเป็น นกกระยาง ไปเกิดเป็นนกกระยางเพราะไม่ได้เคยทำบุญเลยไปเกิดเป็นนกกระยาง ยืนขาเดียวเหนี่ยวกินลมอยู่ในหนองน้ำน่ะรอดูว่าเมื่อไหร่ที่ปลามาจะได้จิกกินปลานะคะ ก็มฆมานพก็สงสารภรรยาที่ไปเกิดเป็นนกกระยางก็ลงไปสอนลงไปสอนให้รักษาศีลรักษาศีลแล้วก็กินปลาเป็นได้ไหม กินปลาเป็นก็ไม่ได้ใช่ไหมนางนกกระยางเนี่ยก็ ต้องรอเฉพาะปลาตายกินปลาตายปลาที่มันลอยมาเนี่ยนึกว่าเป็นปลาตายก็จิกกินพอปลาดิ้นได้ก็ต้องคาย พอปลามันดิ้นได้พระอินทร์ก็ ทดสอบใจนางโดยการที่ทำเป็นปลาตายลอยน้ำมาเนี่ยพอจิกปั๊บปลาดิ้นได้โอ้ไม่ได้กินไม่ได้เพราะว่ารักษาศีลไปแล้วนะคะในท้ายที่สุดนางก็สิ้นจากชาตินั้น ตายนั่นแหละเพราะว่า ไม่มีอาหารนั่นแหละไม่มีอาหารกินตายตายจากชาตินางนกกระยางเนี่ยแต่เพราะได้รักษาศีลในชาติที่เป็นนางนกกระยางก็เลยได้กลับขึ้นมาเกิดบนสวรรค์ร่วมกันกับสามีและบรรดาเพื่อนๆของมัคคมานพ ตรงนี้สอนว่า คนอื่นเขาทำบุญน่ะ เราได้แต่ยิ้มกับเขาเนี่ยเราไม่ได้ได้บุญกับเขานะเราต้องทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องทำเองต้องทำเองนะคะทีนี้พูดถึงมัคคมานพและเพื่อนๆเนี่ยกลุ่มสามสิบสามเนี่ยนะคะกลุ่มสามสิบสามเนี่ยภาษา ภาษา บาลีภาษาบาลีเรียกว่าไตรติงสะ ไตรติงสะแปลว่าสามสิบสามเป็นชื่อสวรรค์ชั้นไตรติงสะแต่คนไทยมักจะออกเสียงว่าชั้นดาวดึงส์ดาวดึงส์คือคืออันเดียวกันคืออันเดียวกันเมื่อนึกถึงสวรรค์ชั้นไตรติงสะหรือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เราก็จะเข้าใจว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่มัคคมานพเขาเป็นประธานเขาเป็นประธานอยู่นะคะแล้วก็บรรดาเพื่อนๆที่มาเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นนั้นน่ะล้วนแล้วแต่มีจิต โอบอ้อมอารีล้วนแล้วแต่มีจิตที่จะถวายกำลังกายถวายกำลังทรัพย์ในการที่จะช่วยงานพระศาสนาเหมือนกับลูกทิศ โพธิอาสาเหมือนกับกลุ่มของ บรรดาลูกหลานของท่านนายพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรที่วันนี้มาร่วมแรงร่วมใจกันทำบุญให้คุณพ่อในลักษณะเดียวกันนะคะก็ขอโมทนาทุกๆคนช่วงนี้เป็นช่วงที่ อากาศร้อนเป็นพิเศษนะคะอากาศร้อนเป็นพิเศษปีนี้อากาศร้อนกว่าปี ปีที่ผ่านมา อุณหภูมิความร้อนจะขึ้นสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสซึ่งเป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังว่า สิ่งที่เราเคยทำสิ่งที่เราทำได้ บางทีปีนี้อาจจะทำไม่ได้ต้องขยักขยักแรงงานเอาไว้นะคะในช่วงกลางวันถ้ายังขยันขันแข็งดีขอให้ทำงานในที่ร่มขอให้ทำงานในที่ร่มนะคะสี่โมงแล้วสี่โมงแล้วค่อยออกไปทำงานข้างนอกข้างนอกสี่โมงแล้วค่ะจะ แรงแรงแดดจะเพลาลงนะคะแล้วเราก็แล้วก็ขอให้ขอให้ในการทำงานเนี่ยขอให้พวกเราออกไปทำงานด้วยกันอย่าฉายเดี่ยว ป้าจันเพญนะขอป้าจันเพญอย่าฉายเดี่ยวป้าจันเพญจะมีพฤติกรรมฉายเดี่ยว เป็นอะไรแล้วก็ คนอื่นไม่เห็น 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 คนอื่นจะช่วยไม่ทันนะคะ ขอให้ทำงานกันเป็นกลุ่มอย่างน้อยที่สุด มีเพื่อนเห็นว่าเราอยู่ตรงไหน เราอยู่จุดไหนนะคะ จะได้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะ ญาติโยม ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็น อย่าออกไปกลางแจ้งในช่วงเวลาที่แดดจัดๆนะคะ ดูแลรักษาตัวเอง ขอให้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้คุ้มครองเราทั้งกายทั้งใจนะคะ ให้เราผ่านพ้นวิกฤตอุณหภูมิความร้อนของของฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ แต่ มันก็มีข่าวต่อมาว่าในช่วง ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเผชิญกับแล้งนะคะ ความแล้งที่ จะต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น เราคงจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยน พฤติกรรม ปรับเปลี่ยนนิสัยของการใช้น้ำ ใช้น้ำนะคะให้ลดน้อยลงประเดี๋ยวบรรดาบรรดาผู้ที่เข้าเข้าบวชนะคะต้องเตือนว่าการใช้น้ำเนี่ยนะคะเราจะต้อง ประหยัดเราจะต้องนึกถึงคนอื่นมากขึ้นเพื่อว่าเราจะได้มีน้ำใช้ในอนาคต ไม่งั้นแล้วก็มันจะไปถึงจุดที่ไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำใช้เราก็จะจะลำบากละอันนี้ไม่ใช่เฉพาะวัดทรงธรรมนะคะไม่ใช่เฉพาะวัดทรงธรรมเป็นภาพรวมของโลกเป็นภาพรวมของโลกที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คำว่าร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยเราก็พูดกันมาเยอะนะแต่คราวนี้ต้องเอาจริงต้องเอาจริงเอาจังแล้วนะคะขอให้ทุกๆคนได้ตั้งมั่นอยู่ในธรรมะ มีความเผื่อแผ่เผื่อแผ่ตั้งแต่ลมหายใจเผื่อแผ่ตั้งแต่น้ำใช้เผื่อแผ่ตั้งแต่ไฟที่เราใช้นะคะขอโมทนาค่ะ
สาธุ